และช่วงนี้นะคะก็ขอเสียงปรบมือต้อนรับกวีศรีประชาวิสาคันทัพค่ะ สัจจังเวอมตะ วาจาจริงนั้นยิ่งใหญ่ วาจาจริงไม่เคยตาย จะคงดำรงไม่สิ้นดับ อธรรมต้องยอมย่อยยับ กับความจริง ค่ะก็วันนี้แล้วพี่วิสาไมค์ไปไหนคะ อ่ะพูดก่อน
ครับก็ก่อนอื่นผมขอขอบคุณ สถานที่แห่งนี้นะครับ ที่ให้เราได้จัดคอนเสิร์ตวิจิตรเสียงสำเนียงไพจิตร ขอบคุณ People Channel นะครับ ที่ถ่ายทอดสดอยู่ในขณะนี้และท่านผู้ชมทางบ้านก็กำลังชมพร้อมๆกับพวกท่านทั้งหลาย ขอบคุณทีมงานทุกคนที่ ลงแรงลงเหงื่อใครนะครับเพราะว่า ตอนพวกเรามาเตรียมงานนั้นร้อนมากไม่มีแอร์เย็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายขอบคุณพี่น้อง ทุกๆคนที่นั่งอยู่ในที่นี้นะครับรวมทั้งที่เมดาบาและอยู่ทางบ้านด้วยนะครับ เรา มีอีกหนึ่งคน ที่ต้องเชิญขึ้นมานะครับ เพราะว่าเป็นวงเดียวกันมาก่อน เป็นวงที่เคยอยู่กันครั้ง อยู่ป่าเขานะครับ คนนี้เขาชื่อว่าสหายสอนชัย ชื่อจริงเขาชื่ออดิศรเพียงเกตครับ
สวัสดีครับ ผู้ใดมาจากขอนแก่นเนี่ยครับ
ค่ะก็ต้องบอกว่าเราสามคนนะคะท่านอดิศร พี่วิสาแล้วก็จุ๋มเคยทำอัลบั้มร่วมกันนะคะชื่ออัลบั้มว่าสามก้อนเศร้า นะคะ แล้วในอัลบั้มชุดนั้นตอนนี้เมื่อก่อนท่านอดิศรทำแจกแต่หลังจากที่อยู่บ้านเลขที่111ท่านทำขายแล้วนะคะ เมื่อก่อนตอนสมัยที่ทำแจกเนี่ยยังไม่มีซีดีเถื่อนค่ะยังไม่มีใครไลค์ของแกไปเพราะว่าแจกไงคนเขาก็ไปลักแจกหมดแต่พอตั้งแต่ทำขายเขาเอาไปปั๊มค่ะแผ่นละ20 บาท
วันนี้จะไม่พูดอะไรครับ
ตั้งใจมาเล่นดนตรีอย่างเดียวเหรอคะ
จะมาเล่นดนตรีให้ พี่น้องที่รักชาติรักประชาธิปไตยได้มีความสุข ผมเล่นดนตรีอย่างนี้เมื่อ 40 ปีมาแล้วนะครับ เรามาเล่นอีกครับ เพลงที่จะเล่นให้ฟังนี่ก็เป็นเพลงอดีต เป็นเพลงตั้งแต่ปี 2519 นะครับ ไม่รู้ใครเกิดหรือยัง แต่ว่าผมเกิดแล้วนะฮะ
เกิดไม่ทัน
ในสมัย 14 ตุลา 2516 นักศึกษาประชาชนได้ขับไล่ถนอมประภาสจอมทรราชออกจากประเทศ หลังจากนั้น3 ปี มันก็ปราบปรามประชาชน ผมกับคุณวิสานี่ไม่ได้นัดกันนะครับ แต่ไปเจอกันในป่า เราเป็นเพื่อนเราเป็นสหายกัน วันนี้คนแก่ที่อายุย่าง 29 ปีจะคุยกันนะครับ
รู้ใจมาก
ถ้าขัดข้องอะไรก็ ต้องขออนุญาต ท่านเทพเทือกเลยนะครับ
ไม่
ก็ถามจริงๆเดี๋ยวว่า รัฐบาลชุดนี้นี่ประกาศพระราชบัญญัติสู้กับลมครับ มึงคือสัวแถวะ
ค่ะ
พระราชบัญญัติเพราะวันนี้เรามาเล่นเพลงเรื่องจะปลาใส
กำลังจะบอกอยู่เนี่ยค่ะว่าเอ๊ะท่านอดิศรลืมตัวหรือเปล่านึกว่าอยู่เวทีปราศัยอันนี้เป็นเวทีวิจิตรเสียงสำเนียงไพจิตรค่ะ ค่ะเราจะมาฟังเพลงที่ท่านอดิศรแต่งไว้ในป่านะคะ ชื่อเพลงว่าลูกจะกลับพร้อมกับชัยค่ะ ค่ะ
ถึงเพื่อนพี่น้อง แม่พ่อ ที่ตั้งตารอ การกลับ มาสู่ดวงใจ ลูกจากห่างพ่อ มาไกล ด้วยจุดมุ่งหมาย ทวงเลือดของวีรชน เพื่อนลูกล้มตาย กลางถนน พร้อมประชาชน โลกนี้อดกลั้น ทนเรือ ลูกสู้มีแต่ สองมือ ด้วยจิตยึดถือ แนวทางสันติ วิธี แต่มันพวกโจร กาลี มีแต่ราวี เข็นฆ่าเพื่อนลูกล้มตาย มีแต่ทางเดียว มันหมาย หนทางสุดท้าย เข้าป่า จับปืนสู้กัน สโลค่ะ มีแต่ทางเดียว มั่นหมาย หนทางสุดท้าย เข้าป่า จับปื นสู้กัน เหลืออีกไม่กี่คืนวัน เมื่อถึงวันนั้น ลูกจะกลับ พร้อม กับชัย
ค่ะ สำหรับเพลงที่จบลงไป ท่านอดิศรเพียงเกตเป็นผู้แต่งทั้งเนื้อร้องแล้วก็ทำนองนะคะ ไม่ใช่พี่พิสาแต่งนะคะ
ฮัลโหล
เป็นท่านอดิศรแต่ง
ก็เขียนตั้งแต่ เข้าป่า2519นะครับเพราะว่าเข้าป่าไปไม่ได้ขออนุญาตพ่อแม่ <laughs> บางคนพ่อแม่ก็ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน ลูกไปอยู่ที่ไหน ความจริง เพลงนี้เนี่ยครับมีคนร้อง ที่มีชื่อแต่ไม่อยากเอ่ยชื่อนะเพราะว่าไปอยู่กับเผด็จการไปแล้ว ขอให้ไปอยู่กับเผด็จการจงพินาศทุกราย